สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Kaitai Puzzle กันอีกครั้งนะครับ ตอนที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย ผ่านมา <laughs> จะเป็น 10 ตอนแล้วมั้งนะครับ แต่วันนี้มาอยู่กับ น้องอิกะนะครับผมหรือน้องหมึกนั่นเอง น้องหมึกนะครับ ที่เป็นตัว puzzle นะ 28 ชิ้นนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ นี่ ชิ้นส่วนเยอะแยะประกอบเป็นน้องหมึกของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ มีชิ้นส่วนแล้วสามารถที่จะมีหมึกดำตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จุดขายเขานะคือนี่ ถอดส่วนนี้ออกดึงออกมาทำเป็นแบบ เมนูหมึกได้ด้วยนะครับ มาดูกันดีกว่าว่า ของเป็นยังไงนะ นี่แกะได้เลยปะติด กึด กึด มา ฮึดชวบนี่ แทมแทมแทมโอ้โหหนักเหมือนกันฮะ โอ้28 ชิ้นจริงๆเหรอ ทำไมดูมันอ๋อ โอ้โห <laughs> ก้อนหมึก โอเคครับก็28 ชิ้น ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ก็มีอะไรมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ ก็ต้องใช้คัตเตอร์อยู่ดีอะ อุ้ย ผมจะบอกว่าอันเนี้ยสัมผัสเขาเหมือนหมึกจริงด้วยนะคือมันหยุยๆดูดิ คือมันไม่ใช่พลาสติกปกติครับปกติอะพลาสติกมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่เขาทำสัมผัสหมึกให้แบบ ให้มันหยุ่นๆด้วยครับนี่ดูดิโอ้โหแบบหยุยๆเลยอะ คือเฮ้ยเจ๋งอะ โอ้ย นี่มัน หมึกของแท้นะครับคนอื่นเขาจะเป็นของแข็งๆไง แต่พอเป็นหมึกปุ๊บเขายอมใส่ใจตรงส่วนนี้ด้วยครับไอเราก็แบบ จะเป็นหมึกปกติใช่ไหม ไม่ใช่ครับเขาทำเป็นพลาสติกแบบนุ่มด้วย เฮ้ยไอเดียดี เป็นส่วนที่ผมคาดไม่ถึงเหมือนกันนะว่าจะเป็นแบบนี้ แต่ส่วนนี้ก็แข็งออกก็มีส่วนนิ่มอยู่ หิวเลย อยากกินหมึกขึ้นมาทันที ไป โอ้นี้ชิ้นส่วนเล็กเยอะมากเลยอะตรงเนี้ย และนี่คืออะไร คืออันเนี้ยครับ อะไรไม่รู้อะปลาหมึกมีปากกาด้วยเหรอ และนี่ก็เป็นจานหมึกนะครับกินหมึกอยู่ นี่คือส่วนประกอบของเขาครับ มาเรามามั่วกันดีกว่าครับเดี๋ยวนะ เอาจริงดูยากเหมือนกันนะชิ้นส่วนปลาหมึกเนี่ย อ๋อเข้าใจแล้วอันนี้คือแกนกลางอวัยวะแน่เลยเขาต้องออกแบบแกนกลางตัวนี้มาทำก่อน เพื่อให้มันมีอวัยวะภายในใช่ไหมเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนส่วน puzzle ต่อกันอะ โอเคครับพอเข้าใจ เดี๋ยวนะเราต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนแล้วเนี่ย อันนี้ลูกตาใช่ไหมนี่เป็นลูกตาหมึก ผมว่าฝั่งนี้เป็นลูกตาครับเนี่ย โนอุอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันคือแปลว่าอะไรครับโอเค พี่หมึกเรามีลูกตาก่อน เอาไอตัวจุดบนจุดล่างไว้ตรงไหนเนี่ยขอดูรูบุ๊กขอดูตัวอย่างนิดนึงนะ เหมือนจะเอาจุดใหญ่ไว้ข้างบน อย่างนี้แล้วก็อันนี้ก็จุดใหญ่ไว้ข้างบนอ่ะอย่างน้อยๆ ให้ตามันถูกก่อน แล้วก็นี่ไอตัวนี้ ตัวเนี้ยถ้าใครอะครับไปกินปลาหมึกเนาะแล้วว่าไม่เอาไอ้เคี้ยวออกอะมันก็จะมีความรู้สึกแบบกินแล้วมันจะต้องเอาเคี้ยวออกตรงเนี้ยพ่อครัวบางคนไม่เอาออกครับ ไอตัวเคี้ยวปลาหมึกอะนะ แล้วยังไงต่อดี ตัวนี้มันไม่เกี่ยวเดี๋ยวนะไอ้นี่หัวใจหมึก เอ๊ะ ติดยังไง ติดนี่ก่อนปะ หรือด้านนี้ ผมขอดูก่อนว่าเขี้ยวมันตรงมันมีอันเล็กอันใหญ่ อันนี้อันเล็ก อย่างนี้ป่ะอ่ะ น่าจะเป็นไปได้ครับ แล้วอันนี้ก็จะติดอันใหญ่ใช่ไหม เอ๋ อันนี้ติดอย่างนี้เหรอ แล้วติดอย่างนี้แล้วตรงนี้มันใส่อะไร อันนี้ป่ะ ไม่ใช่เดี๋ยวนะ อุ้ยยากอ่ะ นี่ป่ะ อย่างนี้เหรอ ใช่เหรอวะ อันนี้คือมั่วสุดครับไม่รู้ครับ อวัยวะภายในปลาหมึกเป็นยังไงวะ อันนี้ติดข้างบน อันนี้ติดข้างบนตรงนี้แน่เลยมันมีตุ่มติดอยู่แต่มันก็ไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยยากกว่าที่คิดฮะ ไม่อันนี้ติดข้างบนอยู่นี่ อันนี้น่าติดแบบนี้ ใช่ป่าวะเนี่ย เดี๋ยวนะอันนี้มันเขียนอะไรอ่านไม่ออกหน่อยครับลองดู ซูมิอะไรสักอย่างไม่รู้หรือว่า แบบนี้เหรอ โอเคผมว่าอยู่ด้านนี้ว่ะ เอ๊ะ มันก็ไม่ใช่ดิอันนี้ก็ติดไม่ได้เนี่ย อันนี้ติดด้านนี้ถูกแล้วผมว่าอันนี้ติดด้านนี้ถูกแล้ว แล้วก็อันนี้ต้องติดด้านโน้น อือฮึ แต่ผมรู้สึกมันมีหลวมๆอ่ะนี่เข้าได้แล้วโอเค เดี๋ยวนะ แล้วอันนี้ก็ต้องติดด้านนี้ นี่ แต่รู้สึกมันขาดอะไรไปเพราะว่าตรงนี้ต้องติดตรงนี้แน่เลย ใช่ใช่นี่คือแกนตรงนี้ครับ อือฮึ นี่ตรงนี้ มาแล้วเว้ยทรงมาแล้ว ฮึบนี่ ไอ้นี่ส่วนไหนของหมึกไม่รู้ อันนี้ก็ ยังหาที่ติดไม่เจอไว้ก่อน อันนี้ติดแบบนี้ใช่ไหมฮึบ เอ้ยไม่ใช่ดิอ้าวชิ้นไหนวะชิ้นนี้เหรอ ไม่ใช่อ่ะชิ้นนี้มันจะอยู่ฝั่งนี้เลย นี่ชิ้นนี้อยู่นี่เอาแล้ว หืม หืม อย่างนี้เหรอ หืม เดี๋ยวนะงงไปทุกสัดส่วนอันนี้ไว้ตรงนี้ ใช่ไหมใจหมึก ไม่ใช่ เอ๊ะ เดี๋ยวแค่3ชิ้นเนี่ยเอาไว้ใส่ตรงไหนอะเนี่ย ก็ไอตัวข้างนอกนี่เป็นส่วนตัวส่วนนอกของปลาหมึกครับ เดี๋ยวนะ หมุยยากแฮะอันนี้ผมพยายาม puzzle แบบที่ไปดูแล้วเนี่ย ไอตุ่มนี้อยู่นี่เหรอ เหมือนจะใช่แต่ก็เหมือนก็ไม่ใช่ เราต้องมาหาคำตอบนี้ก่อนครับว่าตรงนี้อยู่ไหน อันนี้เหมือนไข่ปลาหมึกเลยอะไอตัวเนี้ย ผมว่าตรงนี้ไม่ผิดแล้ว ตรงนี้ก็น่าจะไม่ผิด เฮ้ย อ้าว อันเนี้ยน่าจะไม่ผิดเหมือนกัน เดี๋ยวนะ มันจะเป็นอย่างนี้จริงเหรอมันอ่านกลับด้านนะผมว่าไม่ใช่ เดี๋ยวนะหรือต้องเปลี่ยนฝั่ง ถ้าเปลี่ยนฝั่งมันก็ลอยเลยครับมันจะดีดลอยเลยครับไม่ได้ครับ ต้องเป็นฝั่งนี้เท่านั้น เนี่ยผมว่าตรงนี้มันอ่านถูกแล้วอะแต่ว่าทำไมพอมันอ่านถูกแต่ทำไมตรงนี้มันต้องอ่านกลับด้านแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็เปลี่ยนปิดฝั่งเลยมั้ย ผมว่ามันต้องมีกลไกของการอ่านถูกฝั่งด้วยครับ อย่างนี้สิได้ อือฮึ แล้วนี่ก็ต้องติดตรงนี้ใช่ไหม ผมว่าผมติดปัญหาตรงนี้อันเดียวไม่รู้จะใส่อะไร เดี๋ยวต้องใส่อันนี้ ไม่ใช่เอ้าได้เดี๋ยวนะ ยากเว้ยเดี๋ยวนะขอคิดแป๊บหนึ่งครับ จะแอบดูก็ ดูยากนะเพราะอันนี้มันไม่บอก นี่ ก็ไม่บอกครับข้างบนบอกไหมไม่บอกยากแฮะเดี๋ยวกันผมขอคิดก่อนว่าผมจะแก้ puzzle นี้ยังไง คือชิ้นพวกนี้ครับไม่เกี่ยวเลยเอาออกไปให้หมดเลยไม่เกี่ยวกันเพราะมันเป็นส่วนที่ประกอบต่างหาก ไอชุดแกนกลางเนี่ยครับที่มีปัญหา ผมขอคิดก่อนนะว่าจะแก้ยังไงเดี๋ยวนะ ผมว่าตุ่มนี้มันถูกแล้วนะตรงเนี้ย ไม่ใช่เดี๋ยวตุ่มนี้ หรือว่า ไอ้นี่คล้องตรงๆนี้เลยเหรอ ไม่มีอ่ะมันไม่มีตุ่มอะไรปิดเลยเหรออย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวอ๋ออย่าบอกนะว่า นี่ไงมันมีรูตรงนี้กันอยู่อ๋อ นี่อย่างนี้ อ่ะ แล้วก็สวมเกราะนี่ ผมว่ามันแหม่งๆว่ะตรงนี้เดี๋ยวนะ มันต้องมีอะไรสักอย่างซ่อนตรงนี้แน่เลยวะผมพลาดอะไรไปปะวะ เดี๋ยวนะ คือถ้าอันนี้ติดตรงเนี้ย ติดอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าต้องอยู่อย่างนี้ก่อนอะแล้วค่อยเอานี้ใส่อะเห็นไหม มันต้องเป็นฝาครอบมันต้องครอบก่อน อือฮึ อ้าวไม่อยู่ นี่ตรงนี้ มันต้องเอานี้ข้อไปด้วยครับ นี่ถึงจะอยู่ผมก็ว่า ไม่งั้นมันก็ไม่อยู่ไง นี่ไงอยู่แล้วครับ นี่เป็นไงล่ะ ตอนแรกคิดว่าทำแป๊บเดียว ตัวนี้คืออยู่ตรงไหนไม่รู้ ไอเนี่ย ยังหาที่ใส่ไม่ได้ หรืออันนี้วะ มันก็เหมือนจะไม่ใช่เลยฮะ มันก็เหมือนจะไม่ใช่ อันนี้อยู่ตรงนี้แหละ อันนี้ก็อยู่ตรงนี้แหละ นี่ อ่ะ เสร็จแล้ว อันเนี้ยทำอะไรไม่รู้ ผมว่าต้องมีใส่ในโครงสร้างนี้แหละมั้ง แต่ว่าไม่รู้ตรงไหนอะ ผมน่าจะลืมใส่ตัวนี้ตัวหนึ่งอันเนี้ย เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ทำตัวปลาหมึกก่อนดีกว่า นี่อันนี้ก้อนแรกนะ มาดูตัวปลาหมึกก่อนดีกว่าครับ ตัวหนวดสองข้าง สองข้างนี้ แล้วก็ขาหนวดอย่างนี้ เราก็จะมาทานต่อกันนะครับ ยากมากๆตอนนี้คิดไม่ออก อันนี้ต้องต่อตรงไหนเนาะ อันนี้ต้องต่อตรงนี้ป่ะ มันมีหนวดสองด้าน มันต้องต่อสักด้านหนึ่งแหละ อย่างนี้ อันนี้มีเขี้ยวด้วย เอาไว้ตรงไหนเนี่ย ไม่เป็นไร ไว้ก่อน มีอะไร ตัวนี้ป่ะ จมูกมัน ไม่ใช่ ตัวนี้ อ่ะ นี่ตัวนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือนมันจะมาได้กันได้เลยอะ แต่ว่ามันไม่ใช่เดี๋ยวนะผม มันจะมีตัวเนี้ยเกี่ยวตัวนี้ครับ ผมว่าเนี่ยต่อตรงนี้แน่ๆ อ่ะ ใช่ไหม เนี่ย หลุดอีก เดี๋ยว อ้าว หลุดหมดเลย ผมยังหาคำตอบไม่เจอว่าไอ้นี่อยู่ไหนอะ เดี๋ยวต้องคิดก่อนแป๊บหนึ่ง มันจะมายังไงวะเดี๋ยวนะ อันนี้มันต้องต่อแบบนี้ เดี๋ยวผมขอถอนก่อน อันนี้อยู่นี้ อันนี้ไม่รู้ยังไง เหมือนมันจะต่อกับอันนี้ได้เลยผนวกเหรอ ไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวนะ แล้วไอ้หนวดนี่อยู่กับอะไร แล้วพวกเนี้ย เอ๊ะ งงไปหมดทุกอย่าง อ่ะ ผมลองต่อแบบเดิมแล้วกันครับ อยู่งี้ อันนี้หัวใจหมึกอยู่ข้างบนตรงนี้นะ อืมแล้วก็ แนบอย่างนี้ แล้วตัวนี้มันจะไปผนึกยังไง อย่างนี้เหรอ อ๋อ เสียบเข้าไป เดี๋ยวนะ ดูดิแก หัวใจไม่แข็งแรงเลยอะ หัวใจไม่ค่อย อ๋อ ไม่ใช่ดิ มันต้องอยู่ข้างใน เดี๋ยวนะ ที่มันไม่แข็งแรงมันต้องอยู่ข้างในเว้ย มันต้องล็อกแล้วอยู่ข้างใน มันถึงจะได้ นี่อย่างนี้ ต้องสอดเข้าข้างในแล้วมันอยู่ เออ อ้าวหลุดอีก อือฮึ อืม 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 ได้หมึกแล้วนี่ <laughs> ยุ่นยุ่นซะเหลือเกิน แล้วยังไงต่อ ไอ้นี่คือฟินนะ ถ้าใครจำได้นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเกิดใครเคยแบบกินปลาหมึกต้องเอามันออกด้วยนะ อันนี้ก็ต้องเอาออกนะครับ เคี่ยวมันอะไรพวกนี้เนาะ อ่ะ ไอ้นี่คิดไม่ออกทำอะไรไม่รู้ เอามานี่ดีกว่า อือฮึ ต้องทำไอ้ตัวนี้ให้เสร็จด้วยนะ ก็ไม่มีอะไร ครอบโขงเฉยๆแล้วผมว่าง่ายๆ นี่ แล้วก็ อืม เอ๊ะ อืม อือฮึ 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 โอเค เสร็จแล้ว นี่ อะไรรูโบโบนี่มันคืออะไร อ๋อ โอเค เข้าใจละ เท่ว่ะ เท่จัด ชิ้นหมึกนี่เอง เฮ้ย ไม่ผิดหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ไม่พอดีว่ะ แต่มันคือชิ้นหมึกครับ อ่ะ ได้ อันนี้ชิ้นไหนวะเนี่ย เหมือนกันมั้ง ผมสุ่มหมดเลยนะเนี่ย เผื่อได้ด้วยครับ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ ได้ไหม พอได้ พอได้ อือฮึ ก็เนี่ยได้ครบหมดแล้วเนี่ยครับ แล้วอันนี้ก็สวมเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ หรืออย่างนี้ อ่ะ อ้าว หลุด หมึก สควิด แต่อันนี้อยู่ไหนอะ นี่สมจริงด้วยนะนี่เห็นไหม นี่ ไหนก้อนหมึกดำที่มันพ่นออกมา บูจู เฮ้ย หรือว่าตรงนี้มาต่อตรงนี้ เอาแล้ววะ <laughs> มันก็ตามงานตัวนี้เนาะ แต่ปัญหาคือ ไอ้แกนกลางนี่มันอยู่ไหนวะเนี่ย คือตอนนี้ครับ เราพร้อมกินปลาหมึกแล้วนะ แต่ว่า เราหาไม่เจอว่าชิ้นส่วนนั้นอะอยู่ตรงไหน เวลากินก็เนี่ยครับ แกะ นี่ ก็คือเป็นกิมมิคของการแบบกินหมึกเนาะ เราก็จะแกะส่วนที่อยากกินมา นี่ก็จะมีหมึกบ้างเห็นไหม น่ากินเชียว แล้วก็เป็นพวกอีกะที่เป็นชิ้นๆ แต่ปัญหาคือ ไอ้นี่อยู่ไหน เดี๋ยวผมไป แง่อีกรอบแล้วมาให้ดูกันครับ กลับมาอีกครั้งครับ ซึ่ง กว่าจะรู้ว่ามันมาจากไหนนะ <laughs> ก็โอเค มันน่าจะเป็น เนี่ย คือ มันคือข้าวซูชิ คือแบบ ไอ้แก่นนี่มันแก่นอะไรเราไม่รู้ไง มันก็วางให้เรางงอยู่นานครับ สุดท้ายน่าจะเป็นข้าวซูชิครับเนี่ย มันวางแล้วมันเป็นตุ่มพอดีไหม นะ ก็คือข้าวหน้าปลาหมึกอะไรเงี้ยนะ อันอื่นนะเขาไม่มีด้านพวกนี้นะครับ แต่ผมยังขัดใจว่าไอ้ร่องนี้มันเอาไว้ทำอะไรอย่างนี้หรอ ก็ไม่น่าใช่ป่ะ เขากินปลาหมึกกันอย่างนี้หรอ คือผมอะรู้สึกว่ามันแปลกๆตรงร่องเนี้ยแต่ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรคือมันจะไม่ทำ ตอนแรกอะเข้าใจว่าไม่ใช่ข้าวซูชิเพราะอะไรรู้ไหม ถึงมันเหมือนมันไข่ปลาอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ แล้วไอ้ตรงนี้อะไอ้ร่องนี้ไปทำอะไรอะผมไม่รู้ไงผมก็แบบหลงวนเวียนอยู่แต่สุดท้ายคิดว่าน่าจะแค่นี้แหละครับ เนี่ย แล้ววางบนจานเนี่ย มันจะเหมือนเป็นข้าวหน้าปลาหมึกอะ ข้าวหน้าซูชิหน้าหมึกเนาะแล้วก็มีบั้งใช่ไหมครับนี่ วางไว้สวยงามถ้าใครจะกินมากกว่านี้ก็ นี่ เป็นแว่นปลาหมึกนี้เลย อยากกินกี่แว่นก็กินไปอันนี้กินไม่ได้แล้วใหญ่แล้ว น่าจะกินประมาณแว่นแรกแว่นสองเนี่ยประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็กินอีกนิดนึง นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการกินหมึกนั่นเองนะครับ ก็ เอาไงดี <laughs> คือบางทีเราก็ไม่มั่นใจไงว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะใช่แหละนะเพราะผมหาข้อมูลไม่เจอแล้วว่าไอ้นี่มันคืออะไรนะคืองงว่าทำไมต้องมีฐานเป็นบ้างนี้แค่นั้นเองครับที่เหลือคือโอเคหมดแล้วนะก็ จบไปแล้วนะการรีวิวตัวของ Kaitai Puzzle นั่นเองนี่ คือมันไม่มีคำใบ้ให้ผมซะหน่อยว่าแบบมันควรจะใส่เป็นซูชิอะ หรือมันมีวะผมไม่รู้วะ ไม่เห็นอะก็เลยไม่รู้ว่ายังไงนะครับ ต้องเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ไอตัวเนี้ยก็เอาไว้สำหรับจิ้มกินเนาะแบบจิ้มหมึก นะครับเหยาะโชยุซะหน่อยนะโหแซ่บอร่อยเลิศ ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ Kaitai Puzzle ใน ภาคที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ของ น้องหมึกของเรานั่นเองนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวอะไรนะคอยติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ อีกะอีกะน้องหมึกน้องหมึก ประกอบร่าง ติดตั้ง เฮ้ย เอาซูชิออกก่อนหรือเราเก็บซูชิไว้นี้ได้นะ แอบซ่อนได้ไหม เหมือนจะไม่ได้แต่มันมีช่องให้ผมเหมือนจะเก็บได้นะเห็นไหม แล้วก็อันนี้ปิด ฝั่ง ชวิง เรียบร้อยครับน้องหมึกเราเย้นะครับแอบใส่ได้ไหม ไม่ได้มันเหมือนจะมีช่องให้เราเก็บนะตรงนี้แต่ว่ามันแอบใส่ไม่ได้ฮะเฮ้ยหรือว่าทำได้ ผมขอไม่ก็ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ใช่ช่องแบบ นั้นแต่ว่าน่าจะอย่างนี้ประมาณนี้แหละ แอบใส่ไหมได้ไหม ติด ติด ถึงก็ใส่ได้แหละแต่มันแบบติดติดอะ อย่างนี้ดีกว่าตรงกว่าฮึบ โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับน้องหมึกของเรา บ๊ายบาย สควิตสควิต เย้ หรือจะแบบนี้ อันนี้